เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยว
เฮ้ย อะไรของเธอ
แม่หายแล้ว แล้วเธอไม่แก้บนหรือไง
แก้ปีหน้าได้ไหม
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดแม่กลับมาเป็นอะไรอีกเหมือนเดิมแล้วก็จะทำไง จะเป็นอะไรไป เมื่อก่อนเป็นแฟนกันมาตั้งหลายปีคราวนี้แค่วันเดียวเอง24 ชั่วโมงไหนแฟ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 น
อะไรอะไร
ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ
จะบ้าเหรอ
ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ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 
โอ้โหเร็ว โอ้ย
เยลลี่
เยลลี่ เป็นไรอะตัวร้อนเปล่าแล้วทำไมแต่งตัวอย่างนี้หืม อ้าว แก้บน
แก้บน
อ้าว แล้วบนอะไรไว้เนี่ย
นั่นน่ะดิ
ถือศีล 8
ปิดวาจา
เยลลี่นะ
ปิดวาจา ปิดวาจาจริงเหรอ
มันห้ามไม่พูดทำได้เหรอ
ขำอะไร ปิดวาจาปิดวาจา ฉันไม่ได้ขำ ฉันอยากจะ ขอบคุณนะ ที่เธอช่วยแก้บนให้แม่ด้วย ขอบคุณจริงๆนะ
<laughs> นี่จูน แล้วพวกเราล่ะ เรามาแก้กันบ้างเถอะ แก้บน ขอไว้ก็ต้องแก้สิขนาดพี่โจพี่เจยังแก้บนเลยนะ
จริงเหรอ ไงอ่ะ ก็ได้นะโอ้ยวันนี้เธอทำงานอยู่ที่บ้านใช่ป่ะงั้นเธอก็หอบงานเธอเนี่ยมาทำงานที่บ้านฉันโอเคไหม
ได้
โอเคปะ ไปด้วย
ไปด้วย
จะตามวีไปที่บ้านฉันด้วย เฮ้ยแม่ฉันก็ไม่ได้พักอะดิ ช่างแม่
เอา แม่เขาป่วยอยู่
เอางี้เอางี้เอางี้งั้นเดี๋ยวฉันจะเอางานฉันไปทำที่บ้านเธอ
อ่ะก็ดีแม่จะได้พักผ่อนเนาะ
ตามนี้
อ่ะ
ไปด้วย ไปก็ไป
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
ชาติก่อนทำบุญร่วมกันหรือว่าตัวฉันมีกรรมนะเนี่ย อุตส่าห์ไปซักตั้งไกลแล้ว